ตอนปัสสาวเวียงครับ อยู่ชุมแพขอนแก่นครับ
ป๊าดโธ่ยังยัง
โอ้นั่นนัก
ผู้บ่าว
อัน
นัก
ขอนแก่น
เออ
นักล่าเงินวอนเนี่ยนะเด้อ
เอาแม่นบอกผู้บ่าวเกาหลีติ
ครับผม
ป๊าดไปเกาหลีจักปีแล้ว
ไปมาสี่ปีกว่าครับ
ไปไปถือกฎหมายบ่โอ้
วีซ่าครับถูกกฎหมาย
ป๊าด
แต่ช่วงนี้ก็ศึกษาเกี่ยวกับงานต่างประเทศ ก็คือมันบ่มีหม้องใดที่ที่เปิดแล้วก็ไว้ใจได้ มีแต่
อืม
อืม
มีมีไต้หวันนี่ล่ะ
มีแต่อยู่ อ๋อ
ที่ผมเคยเข้ามาผมก็บ่รู้จักไผดอกอยู่นี่ผมเบิ่งใน Google ในหยังไป
อืม
ซุ่มโทรมา แล้วแล้วก็มาเบิ่งฮอดพี่
เออ
แล้วก็เช็กเบิ่งกระบวนการของเพิ่น
อา อา
มันก็เข้าสู่ระบบ
อา
อืม
แรงงานอย่างถูกต้องก็คือน่าเชื่อถือนะครับ
อืมอืม
ก็คือมานี่บ่รู้จักไผ
อ
ซุ่มืมาเลย
ม อืมอืม
แล้วก็มาเห็นด้วยตัวเอง เพราะว่าก็เคยผ่านเกี่ยวกับการไปทำงานต่างประเทศ
อืม อืม
ครับว่ามันต้องเข้าไปกระบวนการใดไปอบรมไปหยังหม้องใด ซึ่งมันก็มันโอเค
อืม
ครับไว้น่าจะ
น่าไว้ใจ
เชื่อถือได้น่าไว้ใจครับผม
อืมบ่บ่ถูกหลอก
เลยตัดสินใจเนาะมากับที่
ครับผม
เออ
นี่
ก็
อืม
การตัดสินใจไปไต้หวันมันก็อยู่บ้านมันก็บ่ไหวเนาะมีแต่การลงทุน
อืม
อา
การตลาดก็บ่ได้สิเฮ็ด
จ้ะ
อา
หยังก็คือติดๆขัดๆไปเบิด
อืม
นะครับเราต้องแก้ปัญหาละก็คือเราบ่ต้องลงทุนแล้วไปแค่ลงแต่แรง
อืม อืม
นะครับเพื่อที่
อืม
เออ
จะไปหาเงินต่างประเทศดีกว่าครับ
ๆเออโอ้ดีๆอืมแม่นๆ
อันนี้ก็คือในเรื่องของความคิดส่วนตัวนะครับผม
อา
อืม
แต่ว่าเข้ามาแล้วก็คือทางทีมงานบ่ว่าที่เป็นบริษัทตัวแม่ที่เป็น Big One ที่เป็น ที เอ็น ซี ก็ช่างครับก็อยู่นำกันดีให้จั่งใดล่ะ
อืม อา
เพิ่นดูแลดี take care ดีครับผม
อา เออๆ
นะครับ
อืม
อืม
ดีตรงนี้แหละครับผม
ดีตรงนี้เนาะ
จ้ะจ้ะ
อ่าครับผม
ฝากแหน่เด้อ
ครับผม
จ้ะฝากแบบว่าคนมารับชมคลิปนี้เนาะเขาเจ้าย้านถูกต้มถูกตั๋วจั่งซี้มีหยังแนะนำเขาเจ้าบ่ว่าเออเนี่ยตัวเนี่ยคุณอิหยังก่อนนะชื่อ
เกียรติเกียรติขจรครับผม
เออเกียรติขจรเนี่ยได้มาสัมผัสเองแล้วเนี่ยเออลอง
กระจรนะดาจากขอนแก่น
ครับผม
รับประกันดูว่าสิบ่ถูกต้มถูกตั๋วเด้อเนี่ยบริษัทเนี่ยมาเด้อฝากฝากอิหยังถึงคนมารับชมคลิปนี้ว่าบ่ต้องย้าน
ครับผม ครับก็คนที่ตั้งใจอยากไปต่างประเทศนะครับ ก็ศึกษาดีๆว่าที่ประเทศใด แต่ว่าที่ชัวร์ๆเลยตอนนี้ที่ผมเห็นก็คือมีไต้หวันนี่แหละครับที่เขาเปิดแล้วก็เข้าสู่กระบวนการที่เป็นการกักตัวการตรวจสุขภาพการไปอบรมที่กรมแรงงานนะครับถูกต้องหมดไปเฮ็ดวีซ่าอยู่
อืม อืม อืมสถานทูต
สถานทูตนะครับ ไปจริงมาจริงเรียบร้อยแล้วนะครับเซ็นเอกสารยังครบนะครับ ตอนนี้ก็คือกักตัวรอบินอย่างเดียวครับผม
เออเออเนาะโอ้เก่งๆเว้าดีเว้าดี
ครับผม ครับขอบคุณครับ
โอ้ เว้าเป็นการเป็นงานดีดีเดี๋ยว
เออนักล่านักล่าเงินวอนได้ลูกพี่นะ
เออ แม่นบ่
ครับ
ดีดีขอบคุณหลายๆเนาะจ้าคน
ครับผม
โอ้โห
ขอนแก่นโอ้